นะคะ ที่ข้อ 10 เขาทำให้เราแล้วเรียบร้อย คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับ 0 ก็แปลว่าเราสามารถใช้สูตรผลต่างกำลังสองได้เลยค่ะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้หน้า บวกหลัง คูณกับหน้า ลบหลัง เท่ากับ 0 ค่ะ แล้วเราก็แตกวงเล็บได้ออกมาเป็น 2x บวก 1 บวก x บวก 3 ค่ะ อีกวงเล็บหนึ่งก็จะได้เป็น 2x บวก 1 ลบ x บวก 3 ค่ะ เท่ากับ 0 แล้วเราก็เคลียร์ให้เรียบร้อยค่ะ 2x บวก x ได้ 3x นะคะ 1 บวก 3 ได้ 4 ค่ะ 2x ลบ x ได้ x ค่ะ 1 บวก 3 ได้ 4 ค่ะ เท่ากับ 0 เมื่อเราได้ 2 วงเล็บคูณกันเท่ากับ 0 เราก็จะได้วงเล็บแรกคือ 3x บวก 4 เท่ากับ 0 หรือ วงเล็บที่ 2 ค่ะ x บวก 4 เท่ากับ 0 ค่ะ แล้วเราก็ย้าย 4 นะคะ จากบวกมาลบ ย้าย 3 จากคูณไปหารค่ะ แล้วก็ย้าย 4 จากบวกไปลบค่ะ ต่อที่ข้อ 11 นะคะ เป็นในส่วนของโจทย์ปัญหา แต่เป็นโจทย์ปัญหาที่ไม่ยากค่ะ มาสู้ๆกันค่ะ ที่ข้อ 11 นะคะ เขาบอกว่าให้ผลคูณของจำนวนเต็ม 2 จำนวนที่อยู่ติดกันเท่ากับ 210 จงหาจำนวนเต็มทั้งสองนั้น จำนวนเต็มก็เช่น 1 แล้วก็ขยับเป็น 2 แบบนี้ ซึ่ง 1 กับ 2 ห่างกันอยู่ 1 ถ้าจำนวนแรกเป็น x จำนวนที่ 2 ก็เลยกลายเป็น x บวก 1 นั่นเองค่ะ แล้ว 2 จำนวนคูณกันมีค่าเท่ากับ 210 เรียบร้อยแล้วค่ะ เราได้ประโยคสัญลักษณ์ออกมาแล้ว ดังนั้นเริ่มต้นเราก็ต้องบอกว่าให้จำนวนเต็มจำนวนที่ 1 คือ x ค่ะ แล้วเราก็จะได้ว่าจำนวนเต็มจำนวนที่ 2 คือ x บวก1ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ประโยคสมการออกมาคือ x คูณกับ x บวก1มีค่าเท่ากับ210นั่นเองค่ะ แล้วเราก็แก้สมการโดยการเอา x คูณกระจายเข้าไปในวงเล็บ แล้วก็ย้าย210นะคะ จากบวกมาลบค่ะ x คูณ x ได้ x กำลัง2 x คูณ1ได้ x แล้วก็ย้าย210มาลบเท่ากับ0ค่ะ แล้วเราก็แยกเป็น2วงเล็บเท่ากับ0ได้ x คูณกับ x อะไรคูณกันได้210ลบกันได้1ถ้าเราคิดไม่ออกนะคะ เราก็ใช้การหารสั้นเข้ามาช่วยค่ะ210หาร2ได้105หาร5ได้21 3หาร21ได้7เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาคือครูเบลลองจับคู่ดูนะคะครูเบลเอา3คู่กับ5 2คู่กับ7 7คูณ2ได้14 5คูณ3ได้15 14คูณ15ได้210แล้วก็ลบกันได้1จริงๆค่ะเพราะฉะนั้นครูเบลก็เลยได้ออกมาคือ14กับ15นั่นเองนะคะแล้วเราก็ได้เป็น 14x 15x บวกกันยังไงให้ได้ x 14ต้องติดลบค่ะแล้ว15เป็นบวกนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ได้แล้วว่า2วงเล็บคูณกันเท่ากับ0เราก็จะได้ออกมาว่าวงเล็บที่1เท่ากับ0หรือ วงเล็บที่2เท่ากับ0ค่ะ ก็จะได้ x เท่ากับย้าย14มาจากลบมาบวกค่ะแล้วก็ย้าย15จากบวกมา ลบนะคะซึ่งแปลว่าเราได้ x ออกมา2ค่าเราก็จะได้จำนวนออกมาทั้งหมด2ชุดนั่นเองค่ะดังนั้นเราก็จะได้ว่าที่1ชุดที่1ถ้าจำนวนเต็ม จำนวนที่1คือ14จำนวนเต็มจำนวนที่2ก็จะกลายเป็น14บวก1เท่ากับ15ค่ะ แล้วก็ชุดที่2ค่ะ ถ้าจำนวนเต็มที่1 คือลบ15เราก็จะได้ว่า จำนวนเต็มจำนวนที่2คือลบ15บวก1เท่ากับลบ14ค่ะ ใช้พลังงานเยอะมากดู ขอแอบดื่มน้ำแป๊บนึงนะคะ ไม่แอบหรอกดื่มตรงๆเลย ต่อค่ะ ที่ตัวอย่างถัดไปนะคะ คือตัวอย่างที่12ค่ะ ถ้าจำนวน